สวัสดีครับ Earn&Aun HUNSA Channel ครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าว ชัดเจนแล้วกลุ่มผู้ถือบัตรคนจนทุกคน เดือนกุมภาพันธ์ มีนาคม ได้ สี่พัน บาทต่อเดือน ก่อนรับชม ผมขอแนะนำช่อง Earn&Aun HUNSA นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน ดี ไอ วาย รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง Earn&Aun HUNSA ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำและคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจำนวน สิบสี่ ล้านคน จะได้รับสิทธิ์จากมาตรการเราชนะ รับเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือน ครบทุกคน โดยไม่ต้องลงทะเบียน โดยก่อนหน้านี้ครม.มีมติเห็นชอบโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สอง โดยเพิ่มวงเงินช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อซื้อสินค้าอุปโภคที่จำเป็นจากร้านธงฟ้าจำนวน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ตั้งแต่มกราคมถึงเดือนมีนาคม หกสี่ เป็นระยะเวลา สาม เดือน ดังนั้นในช่วง สอง เดือนที่รัฐแจก สามพันห้าร้อย บาท ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินจากรัฐบาล สอง ส่วน รวมเป็นรับเงินเดือนละ สี่พัน บาท โดยไม่ต้องลงทะเบียน อย่างไรต้องรอมติครม.อย่างเป็นทางการในวันที่ สิบเก้า มกราคม หกสี่ อีกครั้งนะครับ ก็มาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ ว่าจะได้รับเงินเดือนละ สี่พัน บาท เป็นระยะเวลา สอง เดือนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Earn&Aun HUNSA ด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจ และเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ